ชมครับชาวนาในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ระบุนะครับว่าราคาข้าวปรับตัวดีต่อเนื่องครับแต่ขอให้รัฐบาลช่วยลดราคาปัจจัยการเกษตรลดต้นทุนให้กับชาวนาครับ ที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับชาวนาในพื้นที่ได้ปลูกข้าวนาปรังบางแปลงเริ่มออกรวงข้าวนะครับขณะที่บางแปลงอยู่ในช่วงเจริญเติบโตนำน้ำเข้านาโดยชาวนาในตำบลน้ำแพร่นะครับอำเภอหางดงระบุว่าปีนี้ราคาข้าวเปลือกดีกว่าปีที่ผ่านมาโดยข้าวเหนียวสันปะตองขายได้กิโลกรัมละ8 บาทแต่ยังอยากให้รัฐบาลช่วยดูแลเรื่องราคาปัจจัยทางการเกษตรเพื่อลดต้นทุนให้ชาวนาเดี๋ยวไปฟังเสียงของชาวนาอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่กันครับ
คือราคาเนาะส่วนมากทั่วไปเนาะในประเทศไทยเนี่ยก็คือเขาได้ราคาที่ดีๆก็ยังว่าเนาะมันคือมันต่ำหรือ8 บาท คือมันดีแล้ว10 บาทก็ยิ่งใครเดือดร้อนแล้ว <laughs> ครับ คืออยาก ประมาณสัก2-3ข้อเนาะ อันดับแรกก็คือ อยากให้ผลักดันเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวตัวเอง ครับ
ก็ดีกว่าแต่เราก็อยากได้ ราคาเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ ให้แบบรัฐบาลก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับ ปุ๋ย หรือยาฆ่าหญ้าหรืออะไรอย่างนั้นน่ะให้ช่วยเหลือบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วประชาชนจะได้ เขาจะได้ ดีขึ้นอ่ะแบบ
จากข้อมูลของกรมการข้าวระบุว่าในปี 2567 ราคาข้าวทุกชนิดมีราคาที่สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะราคาข้าวเปลือกเจ้า ข้าวสารเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี มีราคาสูงขึ้นในรอบ 17 ปี ตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2567 ข้าวหอมมะลิที่มีราคาดีขึ้นจากในปี 2566 เฉลี่ยอยู่ที่ 14,813 บาทต่อตัน ซึ่งใกล้เคียงกับปี 2561 ส่วนราคาข้าวเหนียวยังคงราคาสูงอย่างต่อเนื่อง โดยมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 13,300 บาทต่อตัน ซึ่งใกล้เคียงกับปี 2563